สวัสดีครับ ลูกชายหมอใจครับเครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับเกือบงานเข้า เมื่อ2วันก่อนผมได้โพสต์คลิปเจ้า2ตัวนี้ไป ซึ่งในคลิปนะครับก็เป็นการทดสอบไขควงกระแทกตัวนี้นะครับ Greenworks ตัวนี้โดยไอเดียการทดสอบเนี่ยมาจากเจ้าภูมิเด็กปั้นเครื่องลูกชายเราเองนะครับ เจ้าภูมิเนี่ยออกไอเดียบอกพ่อเดี๋ยวเราเอา ไขควงกระแทกตัวสีแดงซึ่งเราใช้งานมาแล้วนะครับใช้งานมาแล้วระยะหนึ่งซึ่งก็เป็นลูกค้าของแบรนด์นี้ด้วยและเป็นของอีแบรนด์ด้วยนะและอันนี้ได้มาใหม่เนื่องจากว่าเจ้าภูมิ ปิดเทอมแล้วเราต้องซ่อมเครื่องคู่กันแล้วเครื่องมือไม่พอใช้เราก็เลยได้แบรนด์ Greenworks นี่มาเนื่องจากGreenworks เนี่ยตัวแทนเขาเป็นตัวแทนเดียวกับ Husqvarna นะครับน้ำมัน Autolube พวกเครื่อง ตัดหญ้าเครื่อง ตัดแต่งกิ่งเครื่องตัดหญ้าแบบเข็นมีสารพัดเลยยี่ห้อ Husqvarna นะครับเพื่อนๆพี่ก็รู้จักยี่ห้อ Husqvarna ดีนะครับและตัวแทนของเขาเนี่ยก็เป็นตัวแทน นำเข้า Greenworks มาด้วยในไอเดียของเจ้าภูมิเนี่ยเอา ไขควงกระแทกตัวสีแดง กับ Greenworks ตัวสีเขียวตัวเนี้ย เอามายิงน็อตเบอร์ 19 หรือว่าน็อตที่มีขนาดความโตของสลักเกลียวมันเนี่ย3 หุ่นครึ่งนะครับ3 หุ่นครึ่งก็เกือบ M12 เนาะ M12 M10 นั่นแหละประมาณ M12 นั่นแหละได้นะครับก็ตัวใหญ่เชียวแหละ3 หุ่นครึ่ง โดยเจ้าภูมิออกไอเดียบอกว่าเดี๋ยวเอาตัวสีแดงยิงปืด เอาตัวสีเขียวยิงปืดน็อตคนละตัวแล้วสลับกันถอนออกถอนเกลียวถ้าตัวไหนถอนของตัวไหนไม่ออกแสดงว่าตัวนั้นแพ้แต่ว่าผลปรากฏว่าพอเอา ตัวสีแดงยิงน็อตตัวแรกไปเนี่ยยิงจนแน่นเลยจนสุดฤทธิ์ของสว่านกระแทกมันเนี่ย นะครับ ก็แน่น ก็เอา Greenworks ยิงน็อตอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นน็อตมาจากโรงงานเดียวกันนะความแข็งมันต้องเหมือนกันแน่ๆแต่เจ้าเนี่ยดันทำเกลียวรูดเกลียวล้มเกลียวหวานน็อตเกลียวหวานไปเลยเนื่องจากว่ามีความแรงมากกว่านะครับก็เลยกลายเป็นว่าการทดสอบโดยไอเดียเจ้าภูมิเนี่ยเหมือนจะ fail แต่ว่าได้ผลปรากฏว่าเจ้าตัวเนี้ยทำผลงานดีกว่าก็โพสต์ลงไป พอโพสต์ลงไปปั๊บเนี่ย ผมโพสต์ไปประมาณเกือบ2 ทุ่มของเมื่อ2วันก่อนนะก็ปรากฏว่าถัดมาประมาณสัก เกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยไปดูยอดวิวเนี่ยยอดวิว 3,700 กว่าๆซึ่งก็ไม่เคยมีขนาดนี้เนาะทำคลิปมาก็ยังไม่เคยมีขนาดนี้แล้วก็มีคอมเมนต์มาเกือบ40 คอมเมนต์นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับซึ่งคอมเมนต์เนี่ย แม่เจ้าภูมิเนี่ยได้ไปอ่านในคลิปที่เราโพสต์ลงไปเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเห็นนะครับพี่ท่านเนี้ยผมจำได้ว่าพี่ท่านเนี้ยเคยคอมเมนต์ในคลิปของเราหลายๆคลิปแล้วแหละนะครับพี่ท่านนี้เป็นหนึ่งเดียวเลยที่ คอมเมนต์แบบเตือนเรานะครับเตือนบอกว่าเดี๋ยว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 ดูก่อนประมาณนี้นะผมก็จำแม่นๆไม่ได้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนการที่เรามานำเสนอโดยเอาผลิตภัณฑ์ A กับผลิตภัณฑ์ B เอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็เอ่ยทั้งยี่ห้อแล้วก็มีโลโก้เขาเห็นชัดเจนโดยไม่ได้เบลอเนี่ยแล้วปรากฏว่าไอ้ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งบันดันชนะขึ้นมาเนี่ย ไอ้ยี่ห้อที่แพ้เนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจนะครับถึงขั้นฟ้องร้องเราได้ด้วยน่านเอาละสิ ปรากฏว่าแม่เจ้าภูมิได้อ่านคอมเมนต์ก่อนเราครับ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เครื่องจักรบ่นทำงาน งานงอกเลย <laughs> เราได้ไปอ่านทีหลังพอเขาบ่นเราก็เลยไปอ่านบอกซึ่งก็จริงด้วย มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับการที่เราจะเอาผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งมาแข่งกันนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้ผลิตภัณฑ์นี้ดีกว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับถ้ามองในมุมของเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาต้องไม่พอใจแน่ๆนะครับก็ โลกเลยสิครับคราวนี้ต้องลบคลิปครับต้องลบคลิปทั้งที่เสียดายยอดวิวเสียดายคอมเมนต์ต่างๆนะครับซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ไปแนวทางบวกทั้งนั้นเลยนะครับมีพี่ท่านนี้แหละที่คอมเมนต์เตือนสติเราซึ่ง ผม มีความรีบเร่งในการลบคลิปจากคำเตือนของพี่ท่านนี้นะครับเลยลืมแคปไว้ว่าคุณพี่ท่านนี้คือใครนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยช่างกิจลูกชายหมอใจเนี่ยอยากจะกราบขอบคุณ คุณพี่มากเลยที่เตือนสติเรานะครับผมก็ไม่รู้ว่าคุณพี่ท่านนี้เป็น FC ของเราหรือว่าแค่มาดู บ่อยๆไม่ได้กดติดตามหรือกดติดตามยังไงไม่รู้แต่ ถ้าคุณพี่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็ ผมช่างกิจลูกชายหมอใจเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณพี่มากเลยที่เตือนสติเรานะครับที่เตือนสติเราเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างที่พี่วิเคราะห์จริงๆซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหนื่อยกว่านี้เนาะอาจจะเดือดร้อนกว่านี้ด้วยนะครับทั้งที่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเบรมสินค้าใดสินค้าหนึ่งทั้งที่เราก็เป็นลูกค้าทั้งสองอันนี่แหละแต่ตัวเนี้ย บังเอิญว่ามันทำได้ดีกว่าเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าคุณพี่ ได้ ดูคลิปผมนะก็ พี่สามารถแสดงตัวมาในคลิปคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับก็ผมอยากจะขอบคุณพี่จริงๆนะครับและด้วยความรีบเร่งอย่างที่บอกเลยผมรีบไล่ลบคลิปหมดเลยนะครับเกรงว่ามัน จะส่งผลกระทบไม่ดีกับเราในการที่เรา present เอาไว้ทั้งที่เรามีเจตนาที่จะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆพี่ๆ FC เนาะแต่ว่านี่แหละครับ คุณพี่น่ารักจริงๆ <laughs> น่ารักจริงๆถ้าผมยังไม่รู้สึกตัวเนาะยังไม่รู้สึกตัวว่ามันจะเกิดในแง่มุมที่พี่พิจารณาได้เนี่ยเราอาจจะเดือดร้อนนะครับยังไงก็ขอบพระคุณคุณพี่นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับที่เตือนสติเราก็ พี่น่ารักมากเลยนะครับก็ ส่วน Greenworks นะครับเราตัดสินใจแล้วนะครับเราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ Greenworks นะครับเป็น สว่านซ้ายขวาปรับ torque ได้ เป็น ไขควงกระแทกหรือว่าสว่านกระแทกนะครับ มี torque สูงอยู่นะครับมีผลงานให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของกิจการรถ6ล้อให้เช่าแล้วก็มีรถกระบะให้เช่านะครับเป็นกระบะบรรทุก แล้วก็6ล้อบรรทุกมาถามว่าไอ้ตัวเนี้ย ถอดน็อตล้อได้ไหม ก็บอกว่าถอดได้พี่แต่เนื่องจากแกนมันเล็กนิดเดียว แรงบิดมันถอดน็อตล้อได้ แต่ว่าแกนมันจะขาดแน่ๆมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมก็แนะนำพี่เข้าไปแล้วล่ะมันอีกอันหนึ่งเป็นบล็อกกระแทกนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นบล็อกกระแทกส่วนตัวนี้เป็น หินเจียไร้สายนะครับ ก็4ชิ้นนี้นะครับเราจะเอาเข้ามาให้ดูนะครับเอาเข้ามาดูตัวนี้เรารีวิวให้ดูแล้ว ส่วนบล็อกกระแทกเนี่ยเราอยู่ในช่วงที่ติดต่อกับ บริษัทผู้นำเข้านะครับจะขอตัวอย่างมา1ตัวอย่างนะครับเพื่อจะมาให้พี่ท่านที่เข้ามาหาเรานะครับที่เป็นเจ้าของกิจการรถเช่านะครับได้ทดลองนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยนะครับก็ ส่วนราคาเรายังไม่สามารถบอกตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณวีคแรกของเดือนเมษายนจะเอาเข้าที่ประชุมนะครับแล้วก็จะกำหนดราคาขายออกมาแต่ราคาขายที่เอามาเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะขายให้ถูกกว่าแอปออนไลน์ ทั้งสีอะไรแล้วแต่นั่นแหละครับ <laughs> แอปออนไลน์ที่กดกันนะครับผมจะขายให้ถูกกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้คุยกับพี่ตัวแทนจำหน่ายนะครับที่เป็นหัวหน้าเขตการขายเนี่ยเขาบอกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มีรับประกันด้วยนะ Greenworks ไม่ใช่ยี่ห้อ No Name นะครับ Greenworks เป็นที่นิยมมากในตะวันตกนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็น 24 โวลต์เป็น ลิเธียมนะครับเป็นลิเธียมแท้ด้วยนะครับ 24 โวลต์ลิเธียมมีรับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับส่วนตัวเครื่องเนี่ย ได้ทดสอบให้ดูแล้วว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับจากนั้นก็รอความคืบหน้าแล้วกันนะครับว่า อีกตัวหนึ่งที่เราจะเอามาให้ดูก็คือบล็อกกระแทก 24 โวลต์เหมือนกันนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ ใช้ตัวเดียวกันได้หมดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูครับน่าจะประมาณต้นเมษาก็จะแจ้งความคืบหน้าเรื่องราคาได้นะครับแล้วก็ น่าจะได้อีกตัวหนึ่งที่เป็นบล็อกกระแทกมาให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะไปที่อู่ซ่อมรถดีกว่านะครับจะเอาไปรีวิวให้ดูว่าบล็อกกระแทก 24 โวลต์เป็นยังไงนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามเพจเครื่องมือเกษตรบายลูกชายหมอใจนะครับ ก็ ขอบคุณพี่ท่านที่คอมเมนต์เตือนสติเราอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ น้ำมัน 2T กึ่งสังเคราะห์ ฮุสวาน่า เข้ามาแล้วนะครับ1ลัง เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูนะครับว่าทำไมเราจะต้องเลือกใช้น้ำมันกึ่งสังเคราะห์ เราใช้น้ำมันเกรดปกติทั่วไปได้ไหมนะครับ แล้วเมื่อซื้อ เกรด standard ทั่วไปเนี่ยมันถูกกว่า แล้วจะซื้อกึ่งสังเคราะห์ไปทำไม เดี๋ยวมีคำตอบครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ